ครั้งยี่หลีพี่น้องนะครับปานบนลงไปครับ
แม่ แม่มีลูกสาวบ่ครับ
ก็
บ่มีลูกสาวสิ
ถามหายังลูกสาวเดี๋ยวนี้
ครับโอฉลองชัยครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรสวัสดีพี่น้องสุขุสุขุนนะครับเด้อ อันผู้ใดมาเบิ่งงานนี่ขอให้ถึงหวยรางวัลที่หนึ่งสุขุสุขุนนะครับเด้อสาธุ
เลขได้3ตัวก็พอแล้วล่ะ อีแม่แล้วว่า ปานบนลงไปนะครับกับพระเอกเอียงเกาะพระเอกโอ๊ตฉลองชัย
พระเอกหนุ่มในอ้อมใจ
ละประกาศรถสายาเจ้าของ ศิลปินขึ้นมาถึงเวทีตอนนี้พระท่านนอนจะคนพี่น้องสติก็เลยสิบ่เข้าเนื้อเข้าตัวปันใด <laughs> เนื่องจากเมื่อขึ้นในลำอยู่มหาสารคามสอดแจ้งจางปางและกระดิ่งมาหาพี่น้องเลย
สอดแจงจางปัง
นะครับขอโทษขออภัยบางครั้งบางที่สติเราอาจจะไม่มาเท่าไหร่ <laughs> แต่ใจเราเต็มร้อย
สื่อนอนวสันทอ
นะครับ อยากนอน <laughs> เดี๋ยวนี้ยางอยู่ทั้งงานคือบ่มีวิญญาณเขาลางนี่จักไปจักไดบุ นายเจ้าของอยู่ได้ยังเตียเอ้าขอไปพักผ่อนสักวันเดี๋ยวฝากผลงาน
ขอบคุณครับ
สักวันลืมเข้า
ขอฝากผลงานเพลงหน่อยนะครับเด้อซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับจีบแล้วบ่ตัวครับผมไปฟังได้นำ YouTube นะครับช่องค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับ ไปฟังให้แน่เด้อแม่เด้อ พอหิวใจหิวใจได้บ่นี่
โอ้หิวใจ
หิวใจแน่เด้อ มื้อแลงบ้างครับผม
มือแรงพักผ่อนครับ สองบ่แม่นว่าว่างสองมือนี่พักผ่อนเตรียมงานนะครับ
เตรียมงานฉลองอุโบสถ
23 24 โอ้24 25 23 24 25เตรียมงานนะครับเพราะว่าเฮาสิฉลองอุโบสถ
ฉลองหอระฆัง
โอ้ฉลองหอระฆังติ เจ้าตัวว่าอุโบสถว่าหันเป็นว่าเขาว่าอยู่ กะสิบ่ว่าไปป้องเดียวกันกะสิยากกันอีกละไอ้คือว่าอุโบสถน้องคือว่าหอระฆังกะสิว่าอีกละ
นี่แหละเนาะมาสื่อนอนเนาะ
ฉลองเมม ฉลองเมมใส่จานกล้วย นักดนตรีหัวหน้าจากพงศกรแบนเอาพักผ่อนซะครับไอ้ไส้เฮ้านะครับพระเอกหนุ่มในอ้อมใจครับโอ๊ตฉลองชัยครับพี่น้องผ่านบทลงไปพบกับพี่กับน้องอ่ะณวินาที
ขอบคุณครับ